เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ คำถามแรกคือคนอาจจะถามว่าจานเนี่ยเล่นเซิร์ฟไหนเป็นหลักนะครับบอกไปก่อนว่าตอนนี้ยังไม่มีนะเพราะว่ารีหามาเป็น10 รหัสแล้วเนี่ย ไม่ได้แมวก็ได้จู่ชิงครับปวดใจมากๆวันนี้เนี่ยจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวละคร SR ตัวไหนที่มีประโยชน์เล่นได้ดี ปั้นแล้วเล่นได้นานๆเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ กราบสวัสดีชาวสัประยุทธ์วิญญาจารย์ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับเขาแยกเซิร์ฟเวอร์นะไทยก็ไทยเวียดนามก็เวียดนามนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าตัวละคร SR ตัวไหนที่มีประโยชน์นะครับเล่นได้ดีปั้นได้ดีอยู่กันได้นานๆนะครับสำหรับคาบแนะแนววันนี้นำเสนอโดยจารย์แจ็คนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสงวนสิทธิ์ไว้นะว่าความคิดเป็นความคิดส่วนตัวนะครับบางตัวอาจจะเอ้ยทำไมตัวนี้ คนอื่นเขาแนะนำว่าไม่ใช่แบบนี้นะครับอะไรแบบนี้นะครับอันนี้เฉพาะความคิดส่วนตัวของจารย์นะครับไป สำหรับตัวละครนะครับด้วยความที่จารย์ไม่ได้มีทุกตัวเลยต้องมาดูในที่ปลุกพลังนะครับ อ่ะ ตัวละคร SR นะครับจะมีตัวละครทั้งหมดอยู่ 17 ตัวนะครับโดย 17 ตัวนี้ไม่รวมพระเอกนางเอกไปด้วยตัดไปก็เหลือ 15 ตัวครับที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับนิ่งเฟิงจื้อครับนิ่งเฟิงจื้อเนี่ยเป็นตัวละครที่ลงได้ทุกอย่างในเกมอยู่ที่การปรับวงแหวนวิญญาณนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยคนจะเลือกไปในการ เอาไปซับเรื่องเกรดกับเรื่องเลือดครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวรองที่เอาไว้เล่นคู่กับมารสูรหรือว่าจะเป็น เอ้าซือขานะครับเพราะว่าหลังจากเอ้าซือขาให้เกรดแล้วเนี่ยเราจะให้เกรด อานิ่งเนี่ยกับเอ้าซือขาเหมือนกันแบบเขาเรียกว่าให้เกรดแบบสลับเพื่อให้การใช้เกรดต่อเนื่องครับ เป็นตัวที่ซับเลือดแรงมากในเกมนะสำหรับนิ่งเฟิงจื้อ ความสามารถนะครับบอกเลยว่า โดดเด่นมากๆเลยสำหรับสายหอแก้ว ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการเล่นสายหอแก้วนะครับนั่นคือการมีเกรดในการใช้วิญญาณก่อน ดังนั้นถ้าใครมีภาษีดีนะหรือว่าดวงดีนะครับเปิดให้ได้ ปู่กระดูกกับปู่กระบี่ เมื่อเริ่มเกม เมื่อถึง turn ของตัวเองอาร์นิ่งจะได้เกรด1เกรด รวมถึงปู่กระบี่กับปู่กระดูกจะได้เกรด1เกรดฟรีเลยอะถ้ามี buff ของหอแก้วอะ อันนี้ถือว่าดีมากๆแต่มันเปิดหายากมากไม่ใช่ปู่กระดูกนะแต่เป็นปู่กระบี่ที่เปิดหายากครับ โดยแหวนวิญญาณส่วนใหญ่ที่เลือกใช้นะครับสำหรับพื้นฐานนะครับจะเป็นดอกไม้ดอกไม้กีเลแล้วก็ดอกไม้ครับ โดยวงที่1เนี่ยจะให้เกรดกับ1ตัวและให้เกรดอีก1ตัวที่มี HP สูงสุดในเกมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆให้เกรด2เกรดแล้วก็เพื่อนอีก1คน2เกรดแบบ จำนวน HP สูงสุดนะ ส่วนวง2เนี่ยจะเป็นวงที่ไว้ save เลือดครับทุกครั้งที่เพื่อนเราเนี่ยได้รับการโจมตีเนี่ยมันจะ save เลือดฟื้นฟูเลือดความเสียหาย 10% ที่ผ่านมา โดยอ้างอิงจากเลือดอานิ่งครับดังนั้นเราควรอัพ stat ให้อานิ่งมีเลือดสูงสุด หรือว่าเลือดเยอะๆเลยอัพแบบตันไปเลยอะ option เนี่ยอัดเลือดเลยก็ดีนะครับเพราะว่ายิ่งเลือดอานิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งฟื้นฟูเลือด เพื่อนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ถือว่า แจ่มแมวแววชวับมากๆนะครับ ส่วนวง3นะครับถ้าเป็นดอกไม้มันเป็นเพิ่ม damage นะครับโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเอาไปเนื่องจาก ผลของมันเนี่ยต้นเกมถือว่าแจ่มนะครับหลังเกมเน้นเอาเลือดที่เป็นวงกิเลนเนี่ยมันจะเหมาะกว่าดังนั้นมันถึงเลือกเป็นกิเลนนะครับวงพื้นฐาน วง4นะครับเหตุผลที่เลือกเป็นดอกไม้เพราะว่ามันฮิลรักษาเพื่อนนะครับเท่ากับ 15% ของพลังชีวิตนิ่งเฟิงจื้อต่อเนื่อง3 turn นะครับโดยการรักษาครั้งแรกคือ 30% ของ Max HP นี่คือเหตุผลว่าทำไมนิ่งเฟิงจื้อควรอัพเลือดครับยิ่งเลือดเราเยอะ เพื่อนร่วมทีมยิ่งอยู่กันได้นานๆครับ ทีมที่เหมาะกับการเล่นนิ่งเฟิงจื้อที่สุดก็เป็นทีมถึกนะครับหรือใครจะเอานิ่งเฟิงจื้อไปอัพแบบ เสริม damage ให้กับทีมต่างๆเนี่ยเล่นได้เลยสบายนะ ส่วนวงกิเลนเนี่ยมันเป็นให้ buff ที่เป็นเลือดนะครับ บวกกับ ลด damage นั่นคือให้เกาะไม่ค่อยมีคนเล่น สักเท่าไหร่นะ ดังนั้นวงแหวนที่จะแนะนำ base พื้นฐานที่สุดก็คือดอกไม้ดอกไม้กิเลนแล้วก็ดอกไม้นะครับส่วนในอีกหนึ่งกรณีนะสำหรับใครที่จะเอาลงทีม8นะครับในการเล่นเกรดระยะยาวตีแต้ม วง1นะครับให้ใช้เป็น กิเลน เมื่อความสามารถ 25,000 ปีเนี่ยให้เกรดไม่ซ้ำกัน4คนนะครับจะฟื้นฟูเกรด1เกรดทั้งทีมมันคุ้มมากนะครับการที่อานิ่งใช้ครั้งนึงเนี่ย ได้2เกรดทั้งทีมนี่แหละครับคือเหตุผลในการเอาไปเล่น ซึ่งอยู่ที่การเลือกใช้ครับปรับประยุกต์ใช้ได้ หรือว่าใครชอบแบบทีมแนวจบไวอ่ะ ไม่ต้องการยื้อเลือดโดยวงแหวนดอกไม้ วงแหวนที่2กีเรนนะครับจะมีโอกาสที่ทำให้เพื่อนของเราเนี่ยใช้เขาเรียกว่าใช้ทักษะโดยไม่เสียเกรด นะครับ ทุกครั้งที่ผ่าน6 turn โอ้โหสุดยอดมากๆ ถือว่า โคตรดีนะครับสำหรับตัวนี้ ปั้นไว้เนี่ยใช้ได้ยาวๆแน่นอนสบายๆนะครับ ตัวต่อมานะครับน้องทวินเทลหรือว่าน้องเซียงเซียงนะแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับวิญญาณยุทธนกหางแอ่นหางแหลมนะครับ เป็นสาย support ที่สามารถลงได้ทุกอย่างในเกม อีกหนึ่งตัว วงแหวนวิญญาณเริ่มต้นเนี่ยใช้ดอกไม้ล้วนไม่เลวร้ายครับถือว่าดีมากๆดอกไม้ล้วนคนเล่นเยอะมากๆนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เป็น base พื้นฐานแหละเพราะว่าสาย2ยังไม่เปิดสายดอกไม้ถือว่าเล่นดีมากๆ buff เร่ง turn ทั้งทีมนะครับแล้วก็ บวกกับ buff damage ให้ด้วยถือว่าดีดีจัดๆวง2นะครับเมื่อเริ่มต้นเกมมาเนี่ยเราก็ได้เร่ง turn ทั้งทีม ถือว่าอยู่เฉยๆเพื่อนก็เร็วแล้ว วง3วงนี้เนี่ย จานไม่ล็อกนะว่าใครควรใช้อะไรอยู่ที่ว่าความชอบนะครับจะมีวงนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะลดเกรดเป้าหมาย 30% อ่ะตัดเกรด1เกรดนะครับเป็นสายตัดเกรดหรือใครจะใช้เป็นกีเลนก็ได้นะที่เป็น เร่ง turn ให้ตัวเอง 5% 6 7 8 ก็ตามเลเวลวงแหวนนะครับพื้นฐานก็เตะเพิ่ม 5% ใครอยากเล่นเร็วๆอยากแบบเร่ง turn ตลอด แนะนำวงนี้ให้เป็นกีเลนเข้าไว้ ส่วนสาย4นะครับสาย4เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับทีมอีกแหละ แล้วแต่ความชอบจานไม่ล็อกนะสำหรับตัวจานเองนะครับ วงแหวนดอกไม้จะมีโอกาสนะครับที่ทำให้เป้าหมายเนี่ย ติดสถานะ เวทนาหรือว่า save เราไม่ให้เราตายนะครับ ลดความเสียหาย unit ที่มีเลือดต่ำกว่าลด damage ลง 100% นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับเกรด1เกรดนะครับเวลาเราถูกโจมตีมาได้รับเกรดฟรีอ่ะนะครับถือว่าเป็นสายเกรดแบบเบาๆตัวนึงเลยนะตัวนี้ วงนี้จะเป็นวงที่ สายกีเลนเนี่ยดูด turn นะครับไม่ใช่ดูด turn ดิเขาเรียกว่าดูด buff เวลาฝั่งตรงข้าม buff เกราะ buff damage buff อะไรต่างๆเนี่ยเรามีโอกาสที่จะดูดมาให้ฝั่งตัวเองได้ด้วยนะ เป็นวงแหวนที่จานโคตรเกลียด ซึ่งสามารถดูดได้แม้กระทั่ง buff พลังซูเปอร์ไซย่าของอาจารย์เออร์หลงอ่ะ เกรียนสุดๆเลย พื้นฐานในการใช้นะครับโดยแรกๆเนี่ยคนจะเลือกใช้ดอกไม้ดอกไม้ ดอกไม้แล้วก็ดอกไม้ สำหรับการลงในช่วงที่เป็น PVP จะแนะนำนะครับกิเลน ดอกไม้ กิเลนดอกไม้นะครับ ส่วนช่วงที่เป็นกระดูกวิญญาณ จะแนะนำเป็นกิเลนกิเลนกิเลนแล้วก็ดอกไม้ครับ ประมาณนี้เลยนะ ปรับได้ครับ ตามทีมเลยอยู่ที่ทีมของแต่ละคนเนี่ยใครชอบเล่นสายตัดเกรดเร่ง turn ทั้งทีมก็ เล่นดอกไม้มานะครับดอกไม้ล้วนเลยก็ได้แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นวงนี้อาจจะเป็น อยากดูดโล่ฝั่งตรงข้ามมานะครับอยากหยุด buff ฝั่งตรงข้ามมาก็ใช้ได้ แต่ว่าวงนี้ข้อเสียอย่างเดียวเลยนะครับเจอปู่พิษไม่ดี ปู่พิษมีโอกาสตัดโล่ได้เราจะได้ให้โล่ไม่ทั้งทีมอ่ะอย่างน้อยๆน่าจะได้คน2คนนะครับ แต่กับการวงนี้ใช้ได้เลยโดยไม่จำเป็นต้องห่วงใยปู่พิษ ตูกูเยี่ยนนะครับหลานปู่พิษเป็นอีกหนึ่งในตัวที่ เขาเรียกว่าป่วนฝั่งตรงข้ามครับไม่ได้เป็นตัวโดดเด่นมากแต่เอามาขัด skill ฝั่งตรงข้ามดีโดยความสามารถส่วนใหญ่ที่เอามาเล่นเนี่ยขัดสายควบคุมด้วยกันเอง แนะนำให้ปั้นไม้ก็ไม่เท่าไหร่ครับเนื่องจาก คนเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นกันในด่านธรรมดาเท่าไหร่ จะไปลง PVP มี 2 สายก็คือ ระเบิดพิษกับขัด skill จะแนะนำเป็นขัด skill นะครับ วงแหวนโคตรเกรียนเลยอ่ะ ให้ใช้เป็นวงดอกไม้นะครับ โอกาสตีรับพิษและทำให้ฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอ วง 2 แนะนำเป็นกิเลนนะครับ เอ้ยแมงมุม งูแล้วก็แมงมุมนะครับ จะมีโอกาสนะครับที่จะโจมตีศัตรูที่เป็นสายของเราอ่ะ สายควบคุมนะครับทำให้เขาติดสถานะ รวมถึงลดพลังจิตลงด้วย วง 3 นะครับ เมื่อเราตีเนี่ยมีโอกาสติดใบ สับสนเป็นใบหรือว่ามึนงงก็ได้นะครับ สตันนั่นแหละ ถือว่าดีมากๆ วง 4 นะครับ ถ้าฝ่ายตรงข้ามติดชั้นพิษเยอะเรามีโอกาส stun 2 turn ซึ่ง โคตรเหมาะกับการเอาไปป่วนชาวบ้านเขาเลยตัวนี้ แต่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะในการเล่นมันไม่ค่อยหลากหลายครับ สุยปิงเอ๋อนะ น้องนกน้ำแข็งสุดสวยนะครับ ตัวละครโปรดในสาย PVP เลยนะสำหรับใครจะเล่นเนี่ย ตัวนี้เหมาะกับสาย PVP มากๆฉายาน้องตัด turn จอมฉมังนะครับ ความสามารถของเขาเนี่ยคือการเอามาตัด turn ฝั่งตรงข้าม ทำให้ฝั่งตรงข้ามที่กำลังเล่นอยู่เนี่ยโดนขัดแข้งขัดขาครับ อยู่ๆก็กลายมาเป็น turn เราแบบงงๆ ทั้งๆที่ฝ่ายตรงข้ามเร่ง turn อยู่คนเดียวนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ดี ใครเจอหลงหลง ใครเจอเซียงเซียง 2 ตัว combo ความเร็ว หรือว่าจะเป็นหัวอู่ที่คอยดูด turn ตัวนี้สามารถสกัดดาวรุ่งได้ โดยวงแหวนนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งวง 1 วง 2 และแต่คนเลย วง 1 นะครับสำหรับสายชอบแช่แข็งทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแช่แข็งและลด speed ลง วง 2 นะครับ ลดความเร็วพื้นฐานเป้าหมายลง 20 แต้มต่อเนื่องเป็นเวลา 2 turn สำหรับสายที่ชอบชะลอชะลอฝั่งตรงข้ามนะครับ ค่อยๆกริมไปนะ แต่จะแนะนำวง 1 ดีกว่า แช่ไปเลยนะครับ อุ่นใจกว่า วง 2 นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเลือกเส้นที่ สายกิเรนนะครับเอ้ย อีกแล้ว สายแมงมุมนะครับ ด้วยความสามารถของเขาเนี่ยสุ่ม 2 คนที่จะลดเป้าหมายหรือว่าลด turn เขาลง 5-50% โอ้ ความสามารถติดตัวจะใช้ได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ มันจะตัด 2 คนน่ะ ตัดถูกเขาเรียกว่าดีครับ ตัดไม่ถูกตัวเขาเรียกว่ากากนะ มี 2 อย่างอะแล้วแต่ดวงเลย สมมุติว่า เขาใช้หลงหลงเร่ง turn ถังห้าวทีเดียวอะแล้วเราไปตัดถังห้าวถูกตัวนะ skill เร่ง turn หลงหลงจะถือว่าไร้ผลไปเลยอะ แต่ว่าถ้าเร่งตัด turn ไม่ถูกตัวก็โดนทุบตายครับ ส่วนวงที่ 3 นะครับ ก็จะใช้เป็นทางด้านของงูนะ งูเนี่ยจะลดความเร็วเป้าหมาย 10 แต้ม 2 turn นะครับ หรือว่าใครอยากจะลองเป็นแมงมุมก็ได้นะ มีโอกาสที่ติดสถานะลด speed เสริม damage 100% นะครับ การใช้งูถนัดกว่า วงที่4นะครับแนะนำเป็นวงงูเช่นเดียวกัน ฝ่ายตรงข้ามโจมตีเรานะครับมีโอกาสที่จะทำให้ถูกแช่แข็งนะ ซึ่งสายถึกชอบมากเลยในการที่รอให้ฝ่ายตรงข้ามมาตีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าฝ่ายตรงข้ามมีตู่กู้ปอหรือว่าปู่พิษเนี่ย มันสามารถเอามาขัดได้ซึ่งไม่มีใครชอบอยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้ มา ตัวต่อมานะครับหัวอู่ซวงนะครับหรือว่าพี่ชายของหัวอู่นะครับตัวนี้จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเนื่องจากไม่ค่อยมีคนที่จะเลือกเล่นนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่แรงนะ ช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าใครจะเล่นสายที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ สายนกนะครับนกล้วนเลย นกล้วนเลยครับถ้าใครจะเล่นสายที่เป็นสายทางด้านของ ด้วงนะครับก็ด้วงล้วนเลยมันสัมพันธ์กันนะ ประยุกต์ใช้ปรับก็ได้นะแต่ว่าจะแนะนำเป็นงูล้วนหรือว่าทางด้านของด้วงล้วนไปเลยระดับความน่าใช้อยู่แค่ประมาณ3ดาวครึ่งใช้แค่ช่วงแรกๆครับหลังๆมาก็ สายปีกตัวอื่นมีประโยชน์กว่านั่นเองนะครับ หูเยลลี่นะครับแมงม็อบเพชรนะตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่ หลักๆจารย์เคยเจอที่เขาเอามา เขาเรียกว่าเอามาล็อก1ตัวเราอะไม่ให้เล่นเอามาขัด1ตัวเลยอะแบบสมมติเราเกลียด ถังห้าวไอ้ตัวเนี้ยล็อกถังห้าวใช้ skill ไม่ได้ต้องเล่นกับมันคนเดียวอะ สายยุยุนะครับ ซึ่งเคยเจอ CC โจมตีอยู่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อมากๆนะ จารย์เคยเจออยู่ ส่วนวงแหวนที่แนะนำสำหรับ ตัวนี้เนี่ย ซึ่งจารย์ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแนะนำเป็นดอกไม้ล้วนนะครับหรือว่าเป็นดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้แล้วก็เป็นกิเลนในวงสุดท้ายในสาย PVP นะ อันนี้คงสภาพกับฟาดฟันน่าจะช่วยในการเล่นได้ ความแนะนำในการใช้ก็ประมาณ3ดาวครับไม่ค่อยเท่าไหร่ พอออฟฟูดฮันเตอร์นะครับวิญญาณยุคนกฮูกสีตา ตัวละครตัวนี้นะเป็นตัวละครโปรดอีกหนึ่งตัวละครของจานด้วยความสามารถของเขาเนี่ย ที่เขาเรียกว่า ตัด passive ได้ตัด heal ได้ใครที่เล่นตีไอตัวที่เป็นพืชอะแล้วทำไมมัน heal เลือดไม่หยุดสู้ไม่ได้เอาตัวนี้ไปสู้ได้นะครับวงแหวนที่จานเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็น กิเลนนะครับ ดอกไม้ดอกไม้แล้วก็ กิเลนดอกไม้อะไรด้วง นก นกแล้วก็ นกนะครับ วงที่3เนี่ยสามารถใช้วง3เนี่ยเพื่อ เสียสละ HP ทำ damage ศัตรู2ตัวอันนี้ไม่แจ่มครับวงนี้แหละโอกาสเจาะเกราะเป้าหมาย2 turn นะครับ ใช้ กิเลนด้วงแล้วก็ที่เหลือเป็นดอกไม้ต้น turn จะใช้เป็น นกล้วนก็ได้นะถ้าใครไม่มีใช้จริงๆนะครับ ตัวต่อมานะครับอย่างวูตีอนาคตมีกายแท้วิญญาณยุทธนะ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครที่ แรง แรงนะครับแรงมากในช่วงต้นเกมนะ วงแหวนวิญญาณเนี่ยถ้าหากว่าใครชอบจบเร็วๆชอบแทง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 ให้มันจบๆให้ใช้เป็นนกครับ ใครชอบแบบยื้อนะครับเน้นทีมถึกๆหน่อยเน้นเก็บ stack แรงตอนท้ายนะครับให้ใช้เป็นด้วง แรงต้นใช้นกแรงปลายใช้ด้วงนะครับวงแหวนวิญญาณที่แนะนำ1เป็นด้วงที่เหลือให้เป็นนก นะครับนกเลย แต่ถ้าใช้1เป็นนกให้ใช้ที่เหลือเป็นด้วงครับ ต้นเกมใช้นกล้วนได้แทงยับยับนะครับตัวนี้จารย์ให้ที่4ดาวนะครับเพราะว่าต้นเกมมันโคตรแรงเลย ตัวต่อมานะครับ ลุงกอริลล่าจอมพลังของเรานะครับไททันนะเป็นหนึ่งตัวละครสายป้องกันยั่วยุที่ PVP จ๋าๆมากครับเอาไป5ดาวเต็มๆน่าเบื่อมากๆในการเจอนะครับความสามารถส่วนใหญ่ที่เขาเลือกใช้เนี่ยจะเป็นสายถึกแล้วก็ยั่วยุนะครับหน้าที่เนี่ยแค่ยืนทีมก็ถึกแล้ว สายที่แนะนำเนี่ย จารย์แนะนำเป็นสายดอกไม้ล้วนนะครับ สายดอกไม้ล้วนเนี่ยจะเป็นเพิ่มเกาะนะครับแล้วก็4เนี่ยจะเป็นยั่วยุทั้งทีมโดยโอกาส 30% ก็เยอะนะตีธรรมดามีโอกาสยั่วยุครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆโดยผลที่2เนี่ยเริ่มมาจะได้โล่แล้วก็ได้แม็กเลือดให้ตัวเอง2 turn save ตัวเองไม่มีตายแน่นอนนะครับถือว่าดีมากๆแล้วก็เป็นความเร็วให้กับ speed ตัวเองด้วย ทำให้มีโอกาสที่จะโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนนะ ส่วนถ้าสมมุติว่าใครบอก ผมเล่นตัวละครอย่างถังห้าวผมอยาก save ถังห้าวครับพี่ตัวละครตัวเดียว damage ตัวเดียว ให้ใช้วง2นะครับ เป็นกิเรน วงนี้สามารถคุ้มครองเพื่อนร่วมทีมได้1คนโดยรับ damage แทนเขาเนี่ย 34% นะครับ คุ้มครองต่อเนื่อง1 turn นะครับคุ้มครองถังห้าวได้แต่วง1จะเป็นให้เกาะทั้งทีมนะครับลด damage 28% คือให้เกาะทั้งทีมเป็นเวลา3 turn ถือว่าโอเคนะ ใครอยาก save ทั้งทีมก็ ดอกไม้ครับใครอยาก save ตัวละครสำคัญก็ ด้วง นะที่เหลือก็ดอกไม้อยู่แล้วนะครับพื้นฐาน เมื่อมีปู่ไททันต้องมีปู่หนิวเกานะครับปู่หนิวเกาปู่แรดหุ้มเกาะตัวละครตัวนี้เนี่ยแค่ยืนทีมก็ถึกจนไม่รู้จะถึกยังไงแล้วครับ4 turn แรกที่เขาได้ยืน บอกได้คำเดียวว่า สุดเคยเดสเกียนี่ครับความถึกของเขาเนี่ย ไม่รู้จะถึกยังไงครับ ตัวละครตัวนี้นะครับใช้สายเป็นดอกไม้ล้วนอย่างเดียวเลยแจ่มที่สุดแล้วนะครับ วิ่งชน เสียสละเลือดชนนะครับถือว่าดีมากวงนี้นะครับคือวงไฮไลท์เลยตีกอง เอ๊ะ เฮ้ยตีกองอะไร วงแหวนที่2ชื่อแบบไม่น่าศรัทธาเลย วงนี้นะครับ มันจะเขาเรียกว่า save วิญญาณจารย์ของเราเนี่ย3รอบโดยรับความเสียหายลดน้อยลงเป็นเวลา4 turn นะครับ อันนี้ แค่ยืนเพื่อนจะสึกถึกเป็นเวลา3 turn 4 turn แล้วอะสบายครับ ช่วงแรกไม่มีตายแน่นอน หรือว่าใครเล่นสาย damage ติดปูแรดไปสักตัวครับ save ตัวเองได้สบายๆครับ อันนี้ แนะนำนะ แนะนำจริงๆ มา 5 ดาวไปเลยตัวนี้ ตัวต่อมานะครับ เย่หลิงหลิงนะ หรือว่าน้องดอกบัวของเรานะครับ มันไม่ใช่ดอกบัวหรอก มันเป็น จะลืมชื่อมาแล้วอะดอกอะไรสักอย่างเนี่ย ดอก <laughs> ให้ถังสารถะนะครับ โดยความสามารถของเขาเนี่ย โดยส่วนใหญ่คนเลือกเล่นในตำแหน่งของการฮิวเลือดกับสามารถชุบชีวิตได้ ดอกไม้ล้วนเลยครับ แจ่มๆสวยๆ ซึ่งอยู่ที่การปรับทีมของแต่ละคนนะครับ วงแหวนที่จะแนะนำจะเป็น 1 ดอกไม้นะครับ 2 กิเลน 3 ดอกไม้ แล้วก็ 4 ดอกไม้นะ ซึ่งวงหลักๆที่เปลี่ยนไปกลายเป็นสายกิเลน เพราะว่าจะอัปเกรดผลการรักษาของลูกทีมนะครับ และตัวเองเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นดอกไม้เนี่ย หลังลูกทีมลงมือนะครับ จะรักษาลูกทีม1คน ซึ่งเหมาะกับตัวเดียว นี่เหมาะกับทั้งทีมครับ กิเลนเลยเหมาะกว่า ที่เหลือดอกไม้ครับ 4 อ่ะ ชุบชีวิตได้นะครับ พกาลูกอาวร นานี้ ชุบชีวิตเพื่อร่วมทีมได้ตัวนี้ แล้วก็ยังสามารถล้าง buff จากความสามารถที่1ได้นะครับ จันให้ที่ 4 ดาวครึ่งไปเลย ต้นเกมถือว่าดีมาก แจ่มมาก ปู่นกขาวนะครับ ไปเหอวิญญาณยุทธนกแอ่นหางแหลมนะ ตัวละครตัวนี้เล่นสำหรับ PVP จ๋าๆครับ โดยเราเนี่ยจะเล่นในวงแหวนที่เป็น 1 ด้วง 2 นก 3 นก 4 นกครับ เหตุผลที่ตัวนี้สามารถเป็นไฮไลท์ได้เนื่องจากความสามารถที่2 กลับบ้านนะครับ พักผ่อนไป ไม่ใช่แล้วนะครับ ความสามารถอะไรมาเนี่ย โดยความสามารถนี้เขาเรียกว่าความสามารถในการตัด turn นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเล่นเป็นจำนวน3 turn turn ที่4นะครับ turn ที่4ที่จะมาถึงนกขาวจะไปตัด อยู่ๆก็โผล่ไปเลย แล้วเราก็จะใช้ความสามารถวงแหวนที่4นะครับ ในการเร่ง turn ฝั่งเรา เข้าใจไหม สบายสบายนะครับ นี่แหละคือความสามารถ นี่แหละคือความลับของผมกัปตัน ผมสามารถตัด turn ได้ นี่คือวงแหวนที่ ถ้าหากว่าใครไม่มีหัวอู่ไม่มีหลงหลงนะครับ แล้วโดนฝั่งตรงข้ามเร่งอยู่คนเดียว เอาตัวนี้ไปช่วยขัดได้ อาจารย์เคยใช้แล้วมันแจ่มมากนะครับ เอาไป5ดาว เจ้าวูจีนะ อนิเมะอย่างโหดนะครับ ชีวิตจริงอย่างกากนะครับ ในเกมเนี่ย ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์ครับ มันเหมาะกับทีมที่เป็นสายไล่ล่า ซึ่งไม่ค่อยมีคนเลือกใช้อยู่แล้ว โดยวงแหวนเนี่ย 1จะเป็น stun นะครับ 2จะเป็น 2จะเป็น stun นะครับ 1จะเป็นเจาะเกาะ วงแหวนนี้เจาะเกาะทั้งทีมทำให้เหมาะกับทีมสายไล่ล่า อาทิเช่น ปูกระบี่ มู่ไป ชูชิงนะครับ ส่วน stun เนี่ยโอกาสมันก็แค่ 20% อ่ะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยไม่ได้เป็นตัวที่ใครสามารถเอาไปเขาเรียกว่าเลือกเล่นได้ดีนะส่วนวงแหวนที่จารย์จะแนะนำสำหรับใครที่ไม่มีจริงๆและต้องเลือกเล่นนะครับ ใช้เป็นทางด้านของเสือล้วนเลยนะ เสือล้วนเลยครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงอีกทีนึงก็คือ ใช้1เป็น stun ครับที่เหลือก็ยังเป็นเสือล้วนอยู่นะสายเสือดีมาก เอาไปแค่3ดาว ฉินหมิงครับตัวละครที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในสายไล่ล่าในตำนานนะด้วยความสามารถของเขาที่ สามารถไล่ล่าฝ่ายตรงข้ามได้จากวงแหวนวิญญาณที่2นะครับทะเลร้อนละอุนะ ซึ่งหลังจากที่เขาตีเนี่ยหรือว่าเพื่อนร่วมทีมตีฉินหมิงใช้ buff เนี้ยจะตีไล่ตามทันทีนะครับเพื่อนตีเราตีเพื่อนตีเราตีเพื่อนตีเราตี นะครับตาม step เลย ซึ่งถ้าสมมุติว่าใครไม่เล่นสายไล่ล่าวงแหวนสายเสือก็แรงมากๆแถมทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดเผาได้ ความสามารถในการเผาจะไปช่วย support ให้กับ มาฮงจิน และ น้องหัวอู่ครับ เล่นสายไฟสามารถช่วย sup ได้นะ สำหรับใครที่ไม่มีจริงๆเอาฉินหมิงไปเล่น สายที่เป็นค้อนอะ ได้ดีนะครับสำหรับวงแหวนนะครับ สายโจมตีแบบ แรงๆเลยอะค้อนล้วนเลยครับเสือเนี่ยเสือเสือล้วนเลยเสือเสือ สายไล่ล่านะครับ ป่องป่องเสือเสือครับ ป่องป่องนะสำหรับใครจะเล่นสายไล่ล่านะครับ ซึ่ง ถือว่าโอเคและดีมากๆนะจารย์ให้อยู่แค่4ดาวสายไล่ล่าล่าแต้มตีกระดูกในตำนานแต่ว่าตอนนี้สู้ใครไม่ได้แล้ว ไม่ค่อยมีคนเล่น มันชื่อว่าอาจารย์ใหญ่นะครับหรือว่าอาจารย์ลืมชื่อเขาอะวิญญาณยุทธหลัวซันเผ่านะครับ อาจารย์ใหญ่ อี้เสี่ยวกังครับโอ้โหเกือบลืมให้ตายเถอะเป็นแฟนอนิเมะแล้วก็เล่นเกมนี้มาเกือบ1ปีลืมได้ไงเนี่ย อี้เสี่ยวกังนะครับความสามารถของเขาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือเอาไป buff damage สิ่งที่เขาเอาไปลงได้ดีอะไรมากๆครับลงได้ทุกทีมเลยแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเอาไปก็คือการตีแต้ม หรือว่าตีกระดูกก็ได้นะครับ โดยความสามารถสายเสือวงที่2นะ ยืนเฉยๆพลังโจมตีฝั่งตัวเองเพิ่มขึ้น 10% แค่ยืนเฉยๆ ถ้าวงแหวน 25,000 ปี 20% เฮ้ยแค่ยืนเฉยๆก็เท่แล้วอ่ะ ประสานกับวงแหวนวิญญาณที่4ครับ วงแหวนวิญญาณที่4นะ สายเสือนะครับทำให้ฝ่ายตัวเอง damage เพิ่มขึ้น 20% 1 turn ถ้า 1,000 ปี buff 2 turn ถ้า 10,000 ปี โจมตี2ครั้ง แค่เอามา buff เนี่ยแค่วงที่2เนี่ยแค่วงติดตัวกับวงที่เป็นวงเนี้ย damage เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะ กลมๆเนี่ยก็เหยียบเกือบ 50% อะ ประโยชน์แค่ยืนเฉยๆกับ buff ทักษะ4 auto ทักษะ4สบายครับเอาไปตีแต้มตีกระดูก โคตรง่ายๆ easy สบายเลยนะสำหรับใครที่จะเล่นนะครับ จะแนะนำเป็นเสือล้วน ทางซันย่านะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะสำหรับวงนี้ งูนะครับแมงมุม งูแล้วก็แมงมุมนะครับ1ก็ล็อกนะครับ2ก็เรื่องของพลังจิตนะมีโอกาสติดผูกมัดวง3ก็ทำให้เป้าหมายเนี่ย รับความเสียหายเพิ่มมากขึ้น นะ แล้วก็วง4นะครับ แทงทั้งทีมและทำให้เป้าหมายรับความเสียหายเพิ่มขึ้น 40% เป็นเวลา1 turn เหมาะกับสายโจมตีหมู่ ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่สามารถเปิดได้หัวอู่ไม่สามารถเปิดได้ปูพิษ ไม่มีใครไม่สามารถเปิดได้ ปูใบ ให้ใช้ตัวละครตัวนี้นะครับทางซันย่าต้นเกมเก่งมากใช้ได้1เวล40 กว่าๆเลย แล้วก็น้องเสี่ยวอู่กระต่ายอรชรนะครับ ไม่ค่อยแนะนำในการเล่นเท่าไหร่เนื่องจากน้อง เสี่ยวอู่เนี่ย เรียกว่าไงดีอ่ะ จารย์มองว่าตัวละครตัวอื่นมันดีกว่าเนื่องจากสายโจมตีเดี่ยวมันไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่นะครับจะจ๋าอะไรล่ะ วงแหวนวิญญาณแนะนำนะครับ จะเป็น นกนก ด้วงแล้วก็นกนะครับ และอีกหนึ่งรูปแบบนะครับจะเป็น1เป็นนก2เป็นด้วง3เป็นด้วง4เป็นนกนะครับ ถ้าเอาความสามารถที่จารย์เคยเล่นเกมนี้มา ถ้าอยากทดแทนการโจมตีเดี่ยวด้วยโจมตีหมู่ของเสี่ยวอู่ ให้ใช้1เป็นนก2เป็นนก3เป็น อะไรดี อ่ะ3เป็นด้วง4เป็นด้วงครับ นกนกด้วงด้วงวงแหวน4จะโจมตีเป็นหมู่นะครับโจมตีศัตรูทุกตัวเลย ถ้าเราบัฟดีๆก็แรงมากร่างโตโคตรแรงเลย นะครับนี่ก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวละครระดับ SR นะที่จันมาแวะทำให้ในวันนี้นะครับ เลือกใช้ตามสถานการณ์ได้เกมนี้นะครับไม่มีตัวละครไหนที่กาก แค่มีตัวละครไหนที่ไม่มีประโยชน์ ในด่านนั้นเท่านั้น ซึ่งแต่ตัวละครก็มีความสามารถของมันเองครับสมมติว่าคุณจะเอาปู่ไท่ทันเนี่ยไปตีเอาแต้มมันทำได้ไหมมันก็ไม่ได้มันก็กาก แต่ถ้าคุณเอาไปอยู่ใน PVP โคตรเก่ง อยู่ที่ทุกคนเลือกใช้อยู่ที่ทุกคนปรับตัวละครเอามาใช้ ทุกตัวมีประโยชน์หมดนะครับ ไงจาก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยเปิดได้ตัวดีๆสำหรับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟไทยนะครับใครมีข้อมูลข่าวสารไหนที่อยากรู้หรือว่าอยากให้จารย์ทำตัวละคร R บ้างหรือว่าตัวละคร S R อยากให้ทำตัวไหนอะไรยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนอวยพรเลยนะครับ เซียงเซียงนิ่งเฟิงจื้อขอให้เปิดได้เยอะทำดาวให้ถึง2ดาวแดงให้ได้ไวๆรับรอง แชมป์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ